ดูข่าวสิทธิและโครงการต่างๆจากทางรัฐบาล รวมถึงข่าวดัง อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย ช่องสตางค์มีเดีย ช่องข่าวของคุณ สตางค์ข่าวดีประจำวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ตอนนี้มีการอนุมัติไฟเขียวจ่ายเงินประกันโควิดให้กับคนไทยทั่วประเทศนะครับ เช็คด่วนว่าคุณได้เงินไหม ล่าสุดนะครับมีการอนุมัติจ่ายเงินนะครับ โดยเฉพาะพี่น้องท่านใดที่ทำประกันชีวิตเนาะ เจอจ่ายจบในช่วงโควิดเนี่ย ตอนนี้นะครับเขาได้มีการอนุมัติไปแล้วประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมานะครับ ประมาณ หกพัน คำขอ มาดูกันว่าคุณผู้ชมเนี่ยได้ทำประกันตามบริษัทนี้หรือไม่นะครับ บริษัทแรกนะครับ เอเชียประกันภัยอนุมัติเงินนะครับ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบเก้า คำขอ บริษัทที่สอง เดอะวันประกันภัยอนุมัติ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้า คำขอ บริษัทที่สาม ไทยประกันภัยอนุมัติไปแล้ว หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คำขอ บริษัทที่สี่ อัคเนย์ประกันภัยอนุมัติไปแล้ว หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเอ็ด คำขอนะครับ รวมแล้วในประมาณเดือนเมษายนที่ผ่านมาเนี่ยได้มีการอนุมัติจ่ายเงินประกันโควิด สิบเก้า เจอจ่ายจบนะครับ ให้กับคนไทยไปแล้วประมาณ หกพันหกสิบสี่ คำขอ หากคุณผู้ชมท่านใดนะครับที่มีประกันเจอจ่ายจบโควิดนะครับ หนึ่งในสี่บริษัทนี้แล้วยังไม่ได้รับเงินนะครับ ก็ต้องไปติดต่อนะครับที่บริษัทประกันดังกล่าวนะครับ ก็ต้องดูด้วยว่าคุณเนี่ยได้ทำประกันนี้ไหม สอง เข้าเงื่อนไขในการจ่ายเงินหรือไม่นะครับ ก็ลองติดตามกันนะในบริษัทที่สตางค์เนี่ยแจ้งไว้เนาะ หากว่าใครนะครับที่อยู่ในหนึ่งบริษัทนี้แล้วได้รับเงินแล้วนะครับ ก็คอมเมนต์รีวิวมาด้านล่างได้ สตางค์ก็ขอแสดงความยินดีด้วยที่ได้รับเงินประกันณจุดนี้นะครับ หากใครจะให้ตามข่าวอะไรก็คอมเมนต์มาใต้ล่างได้เดี๋ยวจะไปตามข่าวให้นะครับ ดูข่าวสวัสดิการแห่งรัฐ กดติดตามและกดกระดิ่ง YouTube ช่องสตางค์มีเดีย สตางค์จะส่งข่าวให้คุณถึงหน้าจอ YouTube ครับ มีคำถามเกี่ยวกับโครงการต่างๆจากทางสวัสดิการแห่งรัฐ อย่าลืมโทรมาพูดคุยได้ที่สตางค์ไลฟ์สด ทุกวันอาทิตย์เวลา สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น เบอร์นี้เลยครับ ศูนย์ แปด สอง ห้า หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สอง เก้า เจ็ด ย้ำอีกครั้งเจอกันที่สตางค์ไลฟ์สดทุกวันอาทิตย์ สี่โมงครึ่งถึง ห้าโมงเย็น อย่าลืมโทรมานะครับ